สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมา present โปรเจกต์ AI Virtual Mouse นะครับผม หรือว่าการควบคุม Cursor Mouse ด้วยการขยับมือและนิ้วครับผม ในส่วนของคณะผู้จัดทำนะครับผม 1 นายณัฐพงศ์ ทองวิไล 64010426 2 นายปฏิพล สิริสุชีพ 64010474 ครับ สำหรับที่มาและความสำคัญนะครับผม ทางคณะผู้จัดทำเนี่ยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของ AI ที่มีบทบาทกับการใช้ชีวิตมากขึ้น เข้ามามีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตในหลายรูปแบบ ส่งผลให้ AI เนี่ยได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็ว และสามารถนำเอามาประยุกต์ใช้กับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้ครับผม สำหรับวัตถุประสงค์ครับผม 1 เพื่อนำเอาความรู้ที่ได้จากการศึกษาเนี่ยมาประยุกต์ใช้งาน 2 เพื่อศึกษาและออกแบบการทำงานของการตรวจจับการขยับมือเพื่อการเคลื่อนที่เมาส์ 3 เพื่อศึกษาการทำงานของระบบ AI IoT และการเขียนโปรแกรม Python 4 คือเพื่อนำเอาโปรแกรมเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันครับ ในส่วนของขอบเขตการศึกษานะครับผม 1 เพื่อใช้ Machine Learning Library เช่น OpenCV NumPy และ MediaPipe ครับผม 2 คือการเขียนโปรแกรม ในตัวโปรแกรม PyCharm ด้วย Python เวอร์ชัน 3.7 ครับ แล้วก็ยังมีตัว source code ของตัว Hand Tracking Module ด้วยครับ สำหรับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับผม 1 ได้นำเอาความรู้จากการศึกษาเนี่ยมาปฏิบัติ 2 คือโปรแกรมสามารถทำงานได้ตามที่ต้องการครับผม 3 คือมีความเข้าใจในการเขียนโปรแกรมครับ สำหรับการดำเนินการนะครับผม ขั้นตอนแรกคือการติดตั้งโปรแกรมที่ต้องการใช้งานก็คือโปรแกรม PyCharm นะครับผม 2 คือการทำการติดตั้ง library ที่ต้องการใช้งาน โดย library หลักๆที่เราจะใช้งานในตัวโปรเจกต์นี้ก็จะมี NumPy MediaPipe OpenCV และ AutoPy ครับผม ต่อมาคือ ในการทำงานของ Virtual Mouse ที่เป็นตัวการควบคุมเมาส์ด้วยการขยับมือเนี่ย ขั้นตอนแรกคือการต้องมีการ tracking มือก่อนนะครับผม เพื่อให้โปรแกรมได้รู้ว่านี่คือมือของผู้ใช้งาน ซึ่งตัวโปรแกรมเนี่ยก็คือจะเป็นตัวโปรแกรม Hand Tracking Module ที่เขียนขึ้นด้วยโค้ด Python ครับผม ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวของโปรแกรมที่เขียนขึ้นมานะครับผม เป็นตัว Hand Tracking Module ครับผมขออภัยครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างการใช้งานหรือว่า output ที่ได้จากการรันตัว Hand Tracking Module นะครับผม ก็คือ ในตัวโปรแกรมเนี่ยจะสามารถ detect มือของผู้ใช้งานได้ แล้วก็จะกำหนด point เป็น point เป็น coordinate ของตัวมือนะครับผม แล้วก็ทำการลากเส้นเพื่อกำหนดเป็นจุดๆของตัว มือของเราครับผม ครับผมต่อมาคือเมื่อโปรแกรมของเราเนี่ยสามารถตรวจจับมือของผู้ใช้งานได้แล้วเนี่ย เราจะเอาในตัวของข้อมูลของตัว source code เมื่อกี้เนี่ยมาทำการฟังก์ชันต่างๆในตัว AI Virtual Mouse นะครับผม 1 ก็คือทำการ กำหนดจุด landmark บนมือเพื่อกำหนดค่าต่างๆในการควบคุมเมาส์นะครับผม ก็คือการหาจุด landmark บนมือเนี่ยจะสามารถทำการ ใช้งานฟังก์ชัน detector ซึ่งกำหนดค่าได้ในตัวของตัวโค้ด hand tracking module ครับผม 2 คือการเราจะรับค่าที่ปลายนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับผมตามโค้ดที่เห็นด้านหน้า แล้วก็ข้อที่3เนี่ยคือเช็คเป็นการเช็คการชูนิ้วว่าเป็นนิ้วไหนที่กำลังชูขึ้นมาครับผม ข้อที่4เนี่ยเมื่อรับค่านิ้วที่เป็นนิ้วชี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อมาจะเป็นการโปรแกรมเพื่อ สั่งพิกัดจุดของ ตัว cursor mouse เนี่ยให้มีค่าตามที่เราชูนิ้วขึ้นมาเป็นนิ้วชี้นะครับผม ส่วนข้อที่5เนี่ยเนื่องจากภาพที่ได้จากเว็บแคมและ cursor mouse เนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกัน แปลว่า ในสภาวะความเป็นจริงนะครับผมการขยับนิ้วของผู้ใช้งานจะมีค่าตรงข้ามกับตัว cursor นะครับผมส่งผลให้มีความลำบากต่อการใช้งานจริง เราจึงต้องเขียนโปรแกรม ให้มัน output ออกมาเป็นค่า invert เพื่อความสะดวกกับการใช้งานครับผม ข้อที่ 6 คือเนื่องจากภาพเนี่ยที่ได้ออกมาจากตัวกล้องเว็บแคมเนี่ยครับเป็นภาพเรียลไทม์ที่เฟรมที่ได้เนี่ยจะมีความไม่เสถียรมาก ส่งผลให้ตัวโปรแกรมอาจจะรับข้อมูลคลาดเคลื่อน หรือส่งผลให้ output เนี่ยไม่ตรงไปตามที่ต้องการนะครับผมจึงต้องมีการปรับค่าพารามิเตอร์บางตัวนะครับผมให้ข้อมูลเนี่ยมีความต่อเนื่องกันมากยิ่งขึ้นครับผม ข้อที่ 7 คือการ ใช้ library ของ AutoPy เนี่ยเพื่อแสดงค่าแล้วก็ทำการควบคุมเมาส์ตามโปรแกรมหรือขั้นตอนก่อนหน้าที่ได้กำหนดไปด้วยการชูนิ้วชี้นะครับผม ในขั้นที่8เนี่ยคือการโปรแกรมตรวจรับค่าการคลิกเมื่อนิ้วชี้และนิ้วกลางชูขึ้นมาพร้อมกันครับผม ข้อที่9เนี่ยคือต่อเนื่องจากข้อที่8นะครับผมเนื่องจากการรับค่านิ้วของที่ชูขึ้นมาด้วยนิ้วชี้และนิ้วกลางเนี่ยอาจเกิดข้อผิดพลาดได้จากระยะของการชูนิ้ว เราจึงต้องกำหนดระยะห่างระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางให้เหมาะสมนะครับผมก็คือในข้อที่10เนี่ยเราจะกำหนดระยะห่างที่เหมาะสมในการให้รับคำสั่งว่าเป็นการคลิกเมาส์ครับผม ข้อที่ 11 เนี่ยและข้อที่ 11 และข้อที่ 12 เนี่ยคือเป็นการ display ตัว output ของที่เราได้ออกมา ก็คือเป็นการดู frame rate ที่เกิดขึ้น แล้วก็แสดงภาพคำสั่งจากการโปรแกรมนะครับผม ต่อมาเราจะให้เป็นดูเป็น ตัวอย่างการใช้งานนะครับผม สังเกตว่าจะมีการตัว cursor mouse เนี่ยจะมีการขยับตาม มือของเรานะครับผม และการชู 2 นิ้วเนี่ยในระยะห่างที่มากเกินเนี่ยมันจะไม่นับเป็นการคลิกครับผม แต่เมื่อเรา ชู 2 นิ้วในระยะที่ติดกันหรือระยะที่เรากำหนดไว้เนี่ยจะนับเป็นการคลิกเมาส์ครับผม ครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ